ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ด้วยบริการ Friendly Design ที่พร้อมรองรับผู้โดยสารได้ทุกกลุ่มวัยรวมถึงมนุษย์ล้อหรือผู้ที่ใช้เก้าอี้รถเข็นก็สามารถเดินทางไปกับสายการบินไทยแอร์เอเชียได้โดยสะดวกปลอดภัยในระดับมาตรฐานสากลครับ
ผู้คนจากทั่วทิศ
ก็ได้ฮะเดินทางเครื่องบินก็ต้องใช้บริการแอร์เอเชียใครๆก็บินได้แล้วก็วีลแชร์ก็จะมีเคาน์เตอร์เฉพาะเลยที่ friendly เป็นมิตรเห็นไหมสูงไม่ติดเข่าสวัสดีครับนี่พนักงานแอร์เอเชียนี่นะ cabin วีลแชร์เรียบร้อย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้ และในงาน Thailand Friendly Design Expo 2023 ครั้งล่าสุดในปีนี้ สายการบินไทยแอร์เอเชียจึงได้คว้ารางวัล Friendly Design Awards ประจำปี 2023 ประเภทองค์กรส่งเสริมอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล และรางวัลองค์กรส่งเสริมการจ้างงานคนพิการแห่งปีไปครองอีกด้วยครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอขอบคุณอารยสถาปัตย์จริงๆค่ะ เพราะว่าได้มีส่วนร่วมดึงทุกๆหน่วยงานมาร่วมกันในทางของ Air Asia แล้วเนี่ยสิ่งที่เราตั้งธงเอาไว้ก็คือว่าเราต้องการให้ทุกท่านเดินทางอย่างสะดวก แล้วความสะดวกของเราเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาทั้งอุปกรณ์ในการสนับสนุนความสะดวกสบายในการเดินทาง และก็บุคลากรที่จะต้องมีความรู้ในการที่จะมาให้บริการกับทุกๆท่านค่ะ ในส่วนของ Air Asia นะคะ เราก็มีการจ้างงานผู้พิการไปในทุกๆจังหวัด ปีนี้เราก็จะเพิ่มยอดค่ะ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยก็กระจายไปตามจังหวัดต่างๆ ไปดูความพร้อมว่าแต่ละที่ของนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้พิการหรือผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเดินทางไปอะไรที่มันติดขัดบ้าง เขาก็จะรายงานมาตามภาคส่วน แล้วเราก็ไปช่วยกันแก้ไขเพื่อให้ทุกๆท่านได้เที่ยวอย่างปลอดภัย แล้วก็มีความสุขกันทุกคนค่ะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม